พี่นนท์ค่ะ This or That คนที่อินทนนท์อยากได้เป็นแฟนค่ะ
ขา เตตะวัน
เอา ยัง
อ๋อ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือลิลลี่ภัณฑิลา
โอ้ มาอันแรกก็หน่อยแล้ว ใบเฟิร์นแล้วกันครับเพราะว่าช่วงนี้เห่อหมามันมาก
ใบเฟิร์นหรือคริสหอวัง
มีผู้ชายไหมครับ ใบเฟิร์นครับสงสารพี่คริส
ใบเฟิร์นหรือแจ็คกี้ชาเคอลีน
อุ้ยเจ้าเหนือเนาะ ยังใบเฟิร์นอยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้เห่อน้องจริงๆ
ใบเฟิร์นหรือกิ๊กสุวัจนี
อุ้ยสงสารพี่กิ๊กครับพี่กิ๊กเขาก็มีลูกมีอะไรแล้วเนาะก็ไม่อยากให้เขามาเกลือกกลั้วกับเราใบเฟิร์นครับ
ใบเฟิร์นหรือเอมวิทยวัฒน์
โอ้ จะบ้าตายโอ้ยผิดผีไหมเนี่ยใบเฟิร์นยังใบเฟิร์นอยู่ครับ
ใบเฟิร์นหรือแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งศักดิ์สิทธิ์
คุณพ่อ ไม่อยากทำให้รู้สึกว่ามองหน้ากันไม่ติดยังใบเฟิร์นอยู่ครับ
ใบเฟิร์นหรือเจเจตพิพัฒน์
โอ้ยอีเจก็ด่ากันฉ่ำเลยยังใบเฟิร์นอยู่ครับนี่
ใบเฟิร์นหรือหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์
โอ้โหนี่เห็นไหมล่ะเขาไม่ให้เลือกเห็นปะมีไปไหนไปด้วยหนูไม่อยากหนูอยากหลุดพ้นจากตรงนี้ ใบเฟิร์นครับยังใบเฟิร์นอยู่
สุดท้ายค่ะใบเฟิร์นหรือเตตะวัน
เตตะวันเท่านั้นเราชื่นชอบผลงานเขาแล้วก็เราอยากให้เขา ตอบ DM เร็วๆหน่อยครับผม <laughs> ถ้าพี่เตดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่เป็นไรครับจะทำอะไรก็ทำคนเรามันผิดพลาดกันได้คนเราไม่จำเป็นต้องตอบตลอดเวลาครับเราเข้าใจเขาอยู่แล้วครับผมมีความสุขมากๆครับพี่เต